สามหายใจเออไม่ไหวเอาแค่นี้พอ เหยียดขาอย่างเดียวพอเออสอง และจิกปลายเท้าซ้ายกลับลงมาลุกขึ้นเตะขาขวากลับส่งขึ้นหางดันพับส้นเท้าเปิดเข่าเปิดสะโพกกว้าง หายใจมือเข่าขวาแตะศอกขวา เข้าเตะกลับขึ้นพับแล้วเปิดกว้าง ออกมือแตะศอกขวาสุดท้ายเข้าเตะกลับขึ้นพับแล้วเปิดกว้างหย่อนปลายเท้าข้างขวาลงทางด้านซ้ายเปิดแขนขวายกขึ้นหาเพดานแอนหลังดันอกยืดเอ็นลำตัวค้างไว้ สามหายใจ สอง ยังไม่ต้องเอากลับไปวางนะ เข้าสู่ T-pose ที่หนึ่ง ดึงย่อเข่ากับย่อเข่าด้านหลังปึ๊บย่อเข่าทางด้านซ้ายทางด้านหลังย่อสะโพกลงพับส้นเท้าด้านขวาเข้ามาเอามือขวาจับหลังเท้า มือขวาจับเท้าออกแรงดันต้านและยืดแอนหลังดันอก ดันฝ่ามือทางด้านซ้าย
จับเฉยๆยังยากเลย
อืม มา ปึ๊บ balance ทรงตัว easy option วางเข่าทางด้านซ้ายเอามือขวาจับและดันยืดอ่ะมี option ให้ไม่นั่งเฉยๆอืมนั่นแหละ ถูกต้องพี่ต่ายดีดันออกไปแอนหลังดันอกยืดออกไปดันออกไปอีกดันเท้าเตะไปทางด้านนอกอีกออกแรงถีบเท้าซ้ายแน่นดีครับอ่ะนั่นแหละออกแรงดันออกไปยืดแอนหลังดันอกอืม อ่ะ option วางเข่าเยี่ยมมากครับดันเออออกแรงดันฝ่ามือดีครับแอนหลังดันอกยืด option วางเข่า เจ็บข้อมือเห็นไหมต้องจิกมือแน่นๆเออสามหายใจนั่นแหละครับเออยกขึ้นไปดีอ่ะจับเอามือจับหลังเท้าพับเข้ามา อ่ะดีครับพี่สาวดันออกไปดันออกไปทางด้านเออแอนหลังดันอกเงยหน้าขึ้นไปเลยเงยหน้าสวยนั่นแหละ สามหายใจ เออดันออกไป สวยงาม hammer ดียืดขึ้นไปเลยดันขึ้นไปเงยหน้าขึ้นไป เออ โฮไว้ chin up อืมแอนหลังดันอกยืดสวยสามหายใจ ดันสองเอาไหนเราไป สาวดันออกไปอีกเออนั่นแหละเราได้นะความแข็งแรงเราได้ เออขาดแค่ความยืดหยุ่น
มีกำลังใจ
เออ ดันออกไป
บอกว่าได้ก็คือได้
เออน่ะยกได้ก็ดีแล้วเออแข็งแรงอยู่ เออ option ก็แค่วางเข่าแล้วดันออกอ่าสวยนี่แหละแอนดันให้ทะลุเห็นไหมดันทะลุ
ได้
ดันยืดเออนั่นแหละ ไหนได้ยัง เบอร์หนึ่งกัน
แล้ว
อ้าวดึงกลับมาก้าวเท้าขวากลับออกมาทางด้านนอกฝ่ามือขวา ฮึบต่อเนื่องปิดเท้าซ้ายเก้าสิบองศาหายเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาที่ Warrior Two ไปวันนี้ได้แค่มีโค้ดเดียว ดิ่งโค้กกดลงย่อลดมือซ้ายวางด้านหลังเปิดแขนขวายกขึ้นครับเอ็นลำตัวด้านหลังยืดดิ่งสะโพกกดลง Sun Warrior ไต่มือลงไปย่อเข่าสามหายใจสองหนึ่งกลับมาที่ Warrior Two กางแขนยกมือซ้ายขึ้นหาเพดานหนึ่งข้างครับมือซ้ายขึ้นหาเพดาน ลดมือซ้ายพับไปทางด้านหลังเอามือขวาไขว้หลังเกี่ยวมือดึงกัน ไหล่สะบักนะไหล่หลังไหล่สะบักหายใจเข้าให้ลึกหายใจออกเอ็นลำตัวด้านหลัง และยืดขาขวาให้ตึงเอ็นลำตัวไปทางด้านหลัง สามหายใจ สอง หนึ่งกลับมาย่อเข่าโน้มลำตัวไปทางด้านห้องยิมดันก้นไปทางด้านแม่น้ำบิดลำตัวไปด้านซ้ายเปิดแล้วเอาศอกขวาขัดเข้าไปที่โคนต้นขาด้านในครับผลักลำตัวเปิดขึ้น ไอ้ นั่นแหละ ศอกขวา ศอกขวา
ศอกขวา
ศอกขวาคืออันนี้
คือ
อ่าไปไปบิดลำตัวไปทางด้านนี้แล้วเอาศอกนี้ขัดเข้าไปด้านในด้านในต้นขาเอออันนี้จับ
ด้านใน
อืมไม่ถึงมาผ้าจับเออไหล่ อ่ะแล้วบิดลำตัวเปิดคราวนี้เหยียดขาขวาตึงศอกขัดไว้
เหยียดขวา ตึง
ตึงเออบิดตัวเปิดเอียงมาดันออกไปเออจับผ้าไว้ ห้าหายใจขาขวาตึง Let your right leg เออ
ขาขวา ตึง ขางอ
turn your body turn your side body long ดันออกไปด้านหลังได้อีกสามหายใจ สอง หนึ่งอ่ะกลับมา ปล่อยแขนลดฝ่ามือกลับลงวางที่พื้นครับจิกปลายเท้าซ้ายกลับมา ก้าวเท้าขวาขึ้นเท้าซ้ายด้านหลังแปลง Use option ครับหายใจเข้า upward dog
อืม
หายใจออก down กลับเปลี่ยนข้างเตะขาซ้ายส่งแขนครับพับแล้วเปิดกว้าง scorpion ออกแรงถีบส้นเท้าขวาหายใจออกดึงเข่าซ้ายแตะศอกขวา เข้าเตะกลับขึ้น kick back open your knee open your hip หายใจออกดึงเข่าซ้ายแตะศอกขวา อีกครั้ง one more inhale kick up เปิดเข่าเปิดสะโพกกว้างหายใจออกดึงเข่าซ้ายแตะศอกขวาดึงเท้าขวาเก้าสิบองศาเอามือขวาจับหน้าท้องมือปล่อยเข่าซ้ายเตะออกด้านข้างยกให้สูง easy option วางเท้าได้เลยครับสำหรับ easy option วางเท้ายืดเหยียดแขนขวาแนบขาพอดีคนที่ได้ดึงขึ้นมาให้สูงเอาหน้าผากแตะนะแขนกลางแตะ ดึงสูงอีกนายกได้อีกดึงขึ้นโค้งลงไปหน้าผากแตะเข่าอีกนิดนึง head to knee knee to head สามสองหนึ่งเอาแล้ววางเท้าลงลดฝ่ามือกลับลงวางที่พื้นคว่ำสะโพก square your hip จิกปลายเท้าสไลด์ขาซ้าย
อืม
เธอต้องดึงขาขึ้นมาให้สูงขนาดนี้ดึงขึ้นอีกขึ้นอีกขึ้นอีกด้านบนด้านบนขาขวาตึงสไลด์ลงไปกดสะโพกลงวางที่พื้น อืมมื งั้นซ้ายขยับออกไปหน่อยครับ ชันข้อศอกตั้งขึ้นหงายฝ่ามือขวาสอดเข้าไปเอามือซ้ายเนี่ยออกแรงดันเอาไว้แล้วกดไหล่ขวาลงใกล้พื้นยืด
อือ โอ้ my god.
แบบตึงมาเลย ความซ้ายครูกับมือ บินเข้าไปแล้วพูดไม่ออก ความสะโพกให้ด้วย เดี๋ยวครูช่วย อ่ะกดไหล่ลงได้อีก ยืดตึงยังตึงสอดมือเข้าไปลึกๆความสะโพกทางด้านขวา ความต้นขาขวาให้หน่อยเอาหลังเท้าขวาราบพื้น เออแล้วความสะโพกขาด้านนี้ยืดออกไปให้ตึงตะแคงเท้าซ้ายวางกับพื้นอันนี้ชันสอดมือต้องเดินออกมาด้านข้างนิดนึงครับเพราะชันศอกเออแล้วออกแรงดันฝ่ามือกดไหล่ขวารู้สึกไหม ได้แล้วออกแรงกดหลังเท้าขวาออกแรงดันฝ่ามือซ้ายยกสะโพกขึ้น ฮึบศีรษะไม่ต้องยกขึ้นมาเอาไหล่กดไว้ เออแค่ยกสะโพกขึ้นแล้วก็ออกแรงดันหลังเท้าขวายกเข่าลอยนั่นแหละถูกต้อง เอาหลังเท้าไม่เอาไปเท้าเออกดหลังเท้าแล้วยกเข่าลอยยกสะโพกขึ้นนิดนึงจะรู้สึกตึงขึ้นมือเนี่ยเดินออกมาชันข้อศอกตั้งฉากเอาไว้ออกแรงดันเยี่ยมมากเออสวยโอเคดีห้าหายใจแบบนี้แหละสามค้างไว้ ตึงยังรู้สึกยัง เออตอบด้วยหายใจไม่ออก สาม สองเอายกหน่อยยกขาลอยเออนั่นแหละออกแรงดันฝ่ามือสองไม่ไหวก็วางเฉยๆพอแค่ตึงๆหัวไหล่แหละหนึ่งเอากลับลงมา ลดฝ่ามือลงวางเตะขาซ้ายกลับส่งขึ้นหาเพดานครับ เร็วเร็วเตะขาซ้ายกลับส่งพับแล้วเปิดกว้าง หายใจมือเข่าซ้ายแตะศอกซ้ายเข้าเตะกลับขึ้นพับแล้วเปิดกว้างออกมือแตะหลังแขนซ้ายหายเข้าเตะกลับขึ้นพับแล้วเปิดกว้างหย่อนไปเท้าซ้ายลงทางด้านขวาเปิดแขนซ้ายยกขึ้นหาเพดานครับยืด ไวติ้ง เออแอนหลังดันอกยืดออกมา ไวติ้งเชิญเออดันข้อต่อสะโพกขึ้นแอนหลังดันอกยืดออกแรงถีบเท้าถึงปลายเท้าซ้ายสวยงามยกส้นเท้าซ้ายเหยียดขาขวาให้ตึงเออท่านี้ทำกันได้สวยแล้ว ดันไว้สามหายใจ สอง พร้อมแล้วหย่อนก้นลงไปทางด้านหลังหน่อยย่อเข่า bend your knee และพับส้นเท้าซ้ายเข้าหาสะโพก เอามือซ้ายอ้อมไปจับหลังเท้า easy option ยังไงวางเข่า easy option วางเข่าขวา แล้วพับเท้าซ้ายไปทางด้านหลังทนไม่ได้เหยียดขาให้ตึงเลยครับและดันตั้ง
อืม
พอยืนได้แล้วแอนหลังดันอกยืด เงยหน้าขึ้นล่างเงยออกแรงถีบเท้าทางด้านขวาดันหลังเท้าซ้ายออกไปแอนหลังดันอกสวยงามดันออกไปได้อีกยืดแน่ดีครับออกแรงดันฝ่ามือใช้ความแข็งแรงการทรงตัว balance แล้วก็แบบเบนเข้ามาครับดันและแอน easy option วางเข่าได้เลยครับนะแล้วดันตัวด้านขึ้นได้เลยครับยืดนั่นแหละสวยงามดันขึ้นไป ห้าหายใจสวยสี่ สาม balance ไว้ทรงตัววางเข่าได้วางเข่าเออแล้วแอนเอ็นได้อีก สองดันให้อีกเออ และดันออก หนึ่งอ้าวกลับลงมา ก้าวเท้าซ้ายขึ้นมาด้านหน้า ต่อเนื่องยังไม่หมดก้าวเท้าซ้ายขึ้นมา ปิดเท้าขวาก้าวเท้าซ้ายยกลำตัวกลับขึ้นมาที่ warrior ยกมือขวาวางด้านหลังหงายมือซ้ายหายใจเข้าวัดแขนขึ้นหายใจเอ็นลำตัวด้านหลังย่อ แอนเข่าด้านหน้าสามสองหนึ่งกลับมากางแขนยกมือด้านขวาขึ้น พับมือขวาลงด้านหลังมือซ้ายอ้อมหลังเกี่ยวมือดึงกัน ไม่ถึงใช้ผ้าช่วยได้ ใช้ผ้าช่วยหายใจเข้าหายใจออกเอ็นลำตัวด้านหลัง ย่อเข่าไว้หลังห้องหลังห้องเออเอ็นลำตัวไปด้านหลังห้องเอ็นไปให้ลึกให้ไกล แล้วค่อยยืดขาซ้ายตึงอ่ะแล้วเอ็นไปด้านหลังยืดขาซ้ายตึงครับนั่นแหละค่อยเอ็นไปขาซ้ายตึงเข่าซ้ายตึงเออเอ็นตัวสามหายใจ สองอ่ะเอ็นด้านหลังเอ็นด้านหลังนั่นแหละเออเกี่ยวมือถึงไหม เยี่ยมมากและหนึ่งกลับมาย่อเข่าย่อเข่าซ้ายโน้มลำตัวลงไปทางด้านแม่น้ำ ดันก้นไปด้านหลัง แค่นี้พอแล้วบิดลำตัวเปิดขึ้นเปิดลำตัวเออไม่ต้องศอกขัดก็ได้เปิดเข่าซ้ายออกกว้างๆหน่อยครับนั่นแหละแล้วย่อลงย่อเข่าย่อเข่าเอาศอกซ้ายขัดเข้าไปที่โคนต้นขาแล้วผลักลำตัวเปิดแล้วยืดขาซ้ายตึง เออ โฮไว้บิดลำตัวเปิดค้างไว้ออกแรงชี้เท้าเออห้าหายใจ ผลักลำตัวไปทางด้านห้องยิมเหยียดขาซ้ายตึงสาม นะ ซ้ายไหนก็ไม่รู้แล้วซ้ายขวางงไปหมด หูอื้อหมดแล้วตอนนี้ไหนเราเอาศอกขัดเข้าไปนี่ยังไม่ขัดเลยเออเราบิดตัวเปิดสามหายใจสอง หนึ่งเอากลับมา ย่อเข่าวางฝ่ามือ ก้าวเท้ากลับไปด้านหลังครับแรงขึ้นวางเข่านั่งกับส้นเท้าได้ ซ้ายโอน ฮะ อะไรวะ เออใช่ กลับมา ลืมกาวลืมยาไง อ่ามา เอาข้อศอกขาเอายกเข่าขึ้นย่ออึ๊บ เหยียดขา มา เออ ค้างไว้เออเหยียดขาดึงข้อศอก ย่อเอาตรงนี้ขัดมาอ่าแล้วจิกปลายเท้า แค่นี้พอเออแล้วยกข้อศอกลง option
Easy แล้ว
เออวางอกลงไปเลยได้วางอกลงไปเลยได้แต่ให้เข่าขัดต้านกับต้นขา เออลงอีกเอาอกวางพื้นจิกปลายเท้าทางด้านซ้าย
เออ เอาอกวางพื้น
เออ อกวางพื้นเลย เออนั่นแหละเออได้แล้วก็ยกกลับขึ้นมา ฮึบเออก้าวเท้ากลับด้านหลัง upward dog
โห
และวางเข่าหนักทับต้นขา ใช่โคน มาเหลือสิบนาทีเดี๋ยวเข้าพีคที่สอง
เออ
สามหายใจ สอง หนึ่งเอากลับมา อ่ะยกลำตัวกลับขึ้นมา พีคที่สองเราจะยืดในช่วงของบริเวณคอด้านข้างทั้งหมดนะครับตะแคงลำตัวเหยียดแขนด้านซ้ายไปแล้วยืดคางออกไปไกลๆครับคือยกสะโพกขึ้นสำหรับ option เอาแค่นี้พอครับเอาเข่าเข้ามาแตะ เอาเข่าเข้ามาแตะหลังแขนยืดคอไปไกลๆยืดคางเอาแน่เอาหน้าแนบอ่ะแล้วยกขาทางด้านนี้สูงขึ้น
อะไร โอ้
อ่ะเพดานทับต้นขา ทับไว้ แล้ว
Easy option คือ
เออ เอาแค่นี้ก็ได้อ่ะ เอาแค่นี้พยายามดันสะโพกขึ้นก้นให้ลดลงดันสะโพกขึ้นเดินครับถ้าเวลาเราจะขึ้นเนี่ยเราต้องเดินเท้า เดินเท้ามือทางด้านนี้ครับไม่ถนัดขยับไปทางด้านหลังมือทางด้านซ้ายจะทรงตัวไม่อยู่ถ้าจะล้มเดินไปทางด้านหลังด้านฝ่ามือครับแล้วก็เดินเท้ามาแล้วค่อยยกขึ้น
โอ้โห
เออ option ก็เอาแค่นี้พอครับพัก
โอเค
อืม ใครไปได้อีกเลยไปเพิ่มท่าถ้าไม่ได้ก็อยู่แค่นี้แหละ ฝั่งไหนก็ได้มาสักฝั่งอืมฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม เออดึงเข่าเข้ามาแตะหลังแขนหน้าเราเนี่ยต้องยืดมาทางด้านหน้าสี่สิบห้าองศาลองหาตำแหน่งวางดีๆครับแล้วมันจะยืดในช่วงของด้านข้างต้นคอได้ดีขึ้น อ่าและจิกปลายเท้าทางด้าน ทรงตัว balance อ่ะดีครับถ้าได้อีกเราก็เดินเท้าด้านนี้มา สไลด์มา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  เดินเท้าเข้ามาหาลำตัวยกสะโพกให้สูงขึ้นแล้วค่อยๆไป เออเมื่อมายกขาทางด้านซ้ายเตะขึ้นหาเพดาน เออผนึกมือไว้เตะขาทางด้านซ้าย ชิป ชิป your leg ต้องเดินมาทางด้านขวาสิเออต้องเดินทางด้านขวา เออ นั่นแหละนั่นแหละพับส้นเท้าเข้าหาสะโพกครับเออโน้มตัวทางด้านหน้าแล้วยืดคางยืดคอเงยหน้าหน่อยเอาแก้มหน้าแนบพื้นครับเออแล้วเดินเท้าทางด้านซ้ายเข้าอีกยกสะโพกขึ้นให้สูงสูงเดินเข้าอีกเดินเข้าอีกยกสะโพกขึ้นไปสูงสูง
กายพร้อมตุย พร้อมตุยแล้วค่ะ
เออนั่นแหละ รู้สึกด้านข้างต้นคอไหมยืดเออนั่นแหละแล้วค้างเอาไว้ค้างเอาไว้ครับ
รู้สึกว่ามันยากมากปกติโฟไม่ได้โยคะเลยแต่ว่า
อ่านั่นแหละครับยกขึ้นไปถ้าได้เราก็เดินเท้าซ้ายเข้ามาทีแล้วก็เหวี่ยงเท้าขึ้น
หุ่นเหมือนคนโยคะ ปกติเราไม่ได้โยคะเลยอะแต่ว่า
แล้วก็เตะอันนี้อันนี้อันนี้
ด้วยความที่หุ่นเราคล้ายคนโยคะ คนจะเข้าใจว่าเราโยคะได้เว้ย
ขาขวาขาซ้ายเดินขาซ้าย
แต่ความจริงคือ
อ่าแล้วค่อยๆเตะขาส่งขึ้น
ไม่ใช่
อ่ายืดคางยกขาขึ้น
ขอจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
เออ แล้วเราค่อยๆ